สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมาพบกับผมครับพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ วันนี้อยู่ที่สาขาสามครับ อ่า ร้าน อ่า ตีมีตังวัสดุอะไหล่ยนต์นะครับ ผม ตรงนี้ก็จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองทุกชนิดนะครับ รถเกี่ยวรถข้าวรถไถ แมคโครหกล้อสิบล้อนะครับ ผมวันนี้มาพบกับ อ่าเจ้ารถไถฟอร์ดหกพันหกนะครับหกพันหก t5 นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้า ดันหน้า แล้วก็ เป็นพานหลังเป็นพานสามนะครับ เป็นพานบุกเบิกนะครับ อ่า อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ มาในราคาย่อมเยาครับผม ราคาไม่ถึงสองแสนครับ ราคาเพียงหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ อ่า ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่า ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ ของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม อ่า เครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ อ่า เกียร์ไม่หลุด อ่า ตัวนี้เป็นตัว t5 เป็นเกียร์ เอ็น ดับเบิลยู แล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวเต็ม นะครับ สนใจยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า นะครับ และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ สอง หก หก สอง ห้า นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ รถไถฟอร์ด หกพันหก t5 นะครับ คันนี้อ่ะถือว่าพร้อมใช้งานครับ ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ อ่า ท่านใดยังไม่มีรถแทรกเตอร์ รถไถใหญ่ไปไว้ <coughs> ใช้งานนะครับผม ฝากไว้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ อ่า เป็นเจ้ารถไถฟอร์ด หกพันหก t5 นะครับผม อ่า สนใจยังไงติดต่อสอบถามกริ้งก้างกัน มาคุยกันครับผม ราคานี้สุดพิเศษครับ จัดโปรโมชั่น ราคาเบาๆนะครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ฟอร์ด หกพันหก ตัวเต็ม นะครับ สนใจยังไงก็เข้ามาดูมาทดลองขับอยู่ที่หน้าร้านนะครับ อ่า ร้านก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้าน หนองหัวช้าง ตำบลผะไทลีน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม อ่า สภาพเครื่องดีมากครับ เครื่องไม่ไอ น้ำไม่ดันนะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ต้องขอกราบขอบคุณ มีรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้ความสนอกสนใจนะครับ ในส่วนของสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมานะครับ และตลอดไปขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ
บ้านเฮาเรามีโลงสีเดียวเด้อบ้านเฮาเรามีโลงสีเดียวทั้งสีขาวเหนียวและทั้งสีขาวเจ้า สีขาวละเพิ่นก็ฟ้าวฟ้าวเด้อสีขาวละเพิ่นก็ฟ้าวฟ้าวย้อนคิวมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี สีขาวเราต้องเอาหำข้าวนำเด้อสีขาวเราต้องเอาหำมานำแล้วเพิ่นคิดเงินนำแล้วเพิ่นบ่ได้สีฟรีบางเทื่อแล้วเพิ่นก็สีดีดีเด้อบางเทื่อแล้วเพิ่นก็สีบ่ดีย้อนเจ้าของโรงสีเพิ่นขี้คร้านสี